ครับเริ่มครับขณะนี้เป็นการทดสอบปั้มเจทคู่ ครั้งที่ 9 ที่ความลึก 18 เมตร โดย ใช้โวลต์อยู่ที่ 21 โวลต์ แล้วก็กระแส 20 ได้กินกระแส 28 แอมป์ จริงๆแล้วโวลต์ควรจะมากกว่านี้ น่าจะได้ถึง 24 โวลต์ ความเร็วรอบก็จะมากขึ้น น้ำก็จะได้มากขึ้น แต่ว่าการจ่ายกระแสของเรานี่มันจ่ายมาได้แค่นี้จริงๆ โวลต์นะครับ มาจากข้างล่าง ตอนนี้เรามาดูน้ำ สิ่งที่เราปรับปรุงครั้งนี้ก็คือเราติดตั้งบอลวาล์วเพื่อปรับแรงดันน้ำให้ออกสม่ำเสมอมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราลองลงมาเทสน้ำดูนะครับ อ่ะ พร้อมไหม อ่ะ เข้าเลย จับเวลา ตัวนี้เป็นกระบอกที่ 1.5 ลิตร น้ำยังมีออกเป็นห่วงนิดหน่อย อายุ เต็ม ที่ 1.5 ลิตร 10 ตีไป 10 วินาที ได้น้ำ 1.5 ลิตรเต็ม เดี๋ยวเราจะคำนวณดูนะครับ ตัวนี้เป็นการ คำนวณ ปริมาณน้ำที่สูบขึ้นโดยประมาณนะครับ ไฟก็ยังไม่ได้จัดเต็มที่ได้แค่ 21 โวลต์ จริงๆต้องประมาณ 24 โวลต์นะครับ จากการคำนวณแล้ว จากการคำนวณจะได้น้ำอยู่ประมาณ 9 ถึง โดยประมาณ 9 ลิตร ต่อนาทีก็อยู่ที่ชั่วโมงละ 540 ลิตรต่อ ชั่วโมง ครับ ซึ่งปริมาณมากน้อยนี่มันจะขึ้นอยู่กับ โวลต์ อยู่กับโวลต์ ที่เราจ่ายกระแสที่เราจ่ายให้กับเครื่องปั้มเจ็ตตัวนี้ แล้วก็จำนวนรอบที่มันจะต้องจ่ายให้มันได้รอบของมัน มันก็อาจจะได้น้ำเพิ่มมากขึ้นกว่านี้นะครับ